เล็กนิดเดียวนะตอนซื้อแลมันดูใหญ่เนาะอยู่ในถุงเนี่ยแลใหญ่มากเลยพอมาลงดินเล็กนิดเดียวเอง นะครับอันนี้ไปดูนะ มีนวลทองจันทร์ทั้งหมดห้าต้นนะครับ ไม่รู้นะวันนั้นเห็นคุณป้าก็บอกว่านวลทองจันทร์รสชาติดีอร่อย ก็เลย ก็เลยซื้อเลยนะเอาต้นมาปลูกเลยอันนี้ใบ นะครับกำลังแตกยอดมาดีมากอันนี้ก็นวลทองจันทร์เหมือนกันนะครับ นวลทองจันทร์เหมือนกัน รถดู อ่ามันต้อง ที่นี่ดีนะฮะน้องๆก็ช่วยช่วยดีนะครับที่อื่นไม่รู้เป็นไงครับแต่ที่นี่ที่แปดที่เขาชะเมาแบบสุดยอดเลย ลงทุนอย่างอื่นมาเยอะแล้ว นะฮะก็จะปลูกทุเรียนขี้เกียจมา
เดินทางต่อไป บนถนนราบ <laughs>
อืม
สิริพาไปนะ สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นไปส่งของมา
ใช่แล้ว
แล้วก็เดินทางอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไป
อืม
ตรงนี้ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับ
โอ้โห บรรยากาศดีจังเลย
ครับตลาดตรงนี้เซเว่นอ่า
โอ้โห มีเซเว่นด้วยเหรอคะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาชะเมามีทุกอย่าง
ใช่
มีทั้งตลาดนะคะ บ้านเราเองเนี่ย
ใช่
ถนน ก็
สะดวกสบาย
โอเคเนาะ เนี่ย เดินทาง
มีพร้อมทุกอย่างแล้วฮะเซเว่นเซเว่นนะมีทุกอย่างเลยนะครับ โลตรงโลตัสก็ไม่ไกลนะฮะ ไม่แออัดที่นี่ อยู่สบายนะครับไม่แออัดผู้คนประชากรก็ไม่แออัด
ตรงนี้จะเป็นเขาชะเมาเนาะ
พออยู่ ครับมีโรงพยาบาลนะครับ
จุดเด่นๆก็จะเป็นตรงช้างสาม
อ่า
สามตัวนี่
ใช่ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกพัฒนาตรงนี้
แม่ลูกสองตัว สี่แยกพัฒนานะคะ
เขาเรียกว่าสี่แยกพัฒนา
ถ้ามาตรงนี้ก็จุดเด่นเลย
ใครมาสี่แยกพัฒนาก็ต้องเห็นช้างสีดำๆสามตัวนี้นะครับแม่ลูก
แล้ววันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไปดูเอ่อไปเอาปุ๋ยขึ้นรถอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปบ้าน
ค่ะ
อาจจะเดี๋ยวไปดูลูกเอ่อไปดูดูร้านนิดนึงนะ
ค่ะ
เอาปุ๋ยขึ้นรถ ติดไว้ในรถนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดู
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาชะเมาอยู่นะคะ อยู่ในพื้นที่เขาชะเมา อุดมสมบูรณ์นะคะ มีอาหารมีทุกอย่างเลย
หน้าผลไม้ก็เยอะ
ทุเรียนหน้าผลไม้ มีทั้งอาหารปุ๋ยถังยานะคะ ตลาดก็เยอะมากค่ะ คือไม่ขาดแคลนเลยนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียน สองข้างเลยโรงเรียน นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เขตเขาชะเมาบ้านเรานะคะ นี่ถ้าใครมาเขาชะเมาก็ทักทายกันได้นะคะ ก็ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคะ วันนี้พาชมเขาชะเมาบ้านเราแล้วก็ไปทำธุระต่อนะคะ โอ้ ตรงนี้มีธกสด้วยฝั่งนี้แล้วก็จะมีไปรษณีย์ด้วยนะคะ ทางนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ